สวัสดีค่ะโมเมนะคะ วันนี้นะคะโมเมอยู่ที่ DNA Clinic นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยโมเมมาหาคุณหมอเพราะโมเมมีปัญหาเรื่องแก้มเลย เวลาถ่ายรูปเนี่ยแก้มเยอะมากเลยนะคะ คุณหมอเนี่ยก็เลยแนะนำโปรแกรม Ultra Lift นะคะ ซึ่ง Ultra Lift เนี่ยนะคะมีส่วนช่วยในการยกกระชับผิวหน้ายังไม่พอนะ ยังช่วยสลายไขมันบริเวณแก้มอีกด้วย ซึ่งทำให้หน้าเราเนี่ยดูเล็กแล้วก็วีสุดๆไปเลยค่ะ ที่โมเมมีปัญหาเรื่องแก้มเนี่ยนะคะโมเมก็ไปหาหมอมาหลายที่แล้วแต่ว่า Ultra Lift เนี่ยยังไม่เคยทำจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าทำเสร็จแล้วน่าจะเล็กลงแค่ไหนนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ทำ Ultra Lift กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากทำเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าแก้มเนี่ยดูเล็กลง 20% นะคะ หน้าเนี่ยก็ดูกระชับขึ้น แต่ว่าคุณหมอบอกว่าถ้าจะดีที่สุดเนี่ยต้องผ่านไปประมาณ 1-2 เดือนนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาหน้าไม่กระชับนะคะ แก้มเยอะนะคะ ลองมาดูกันนะคะที่ DNA Clinic ค่ะ ช่วยแก้ปัญหาคุณได้แน่นอนค่ะ